โอ้ยพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว เห็ดโคนเจ้า นี่ โอ้ย สวัสดีเจ้า อยู่กับแพงบ้านนาเจ้าเนาะวันนี้ขึ้นดอย กระแพงนะเจ้าเนาะวันนี้แพงมากับบ่าวไทยบ้านเจ้า
สวัสดีครับ
ไป ดอยหลังบ้านแพงเองนะเจ้าเนาะป้ารุ่นเจอกันเจ้าอันนี้เรามาหรือเปล่านะเจ้าเนาะ แต่ว่าแพงมาได้เป็นเห็ดละโงก แล้วก็เห็ดดินเจ้า ฮะปุ่นเก็บอยู่ตั้งหน้าวะน่ะเจ้า เฮ้ย ไปเยอะนานสองคน ได้หลายก็เจ้า แฮกก็กำลังมา เนี่ยบ่ได้สักดอกเจ้า มีแต่คน เจอแล้วเจ้าเจอแล้วเจ้าเห็ดหน้าแร่ บ้านแถวเห็ดน้ำหน่อยนะนี่ งามๆเลย นี่ นี่แดง กำลังจีตรงนี้ ดอกนี้ฮักเจ้า เท่าไปก่อนเท่าไปปล่อยเชื่อ เละนี่อยู่บนนี่เจ้า กำลังจีตรงนี้ สามารถจะเป็นตัวนี้แพงได้เป็นเห็ดหน้าแรงนะจ๊ะดอกน้อยๆเนี่ย ดอกนี้กระเจ้ากำลังเหมาะ อีกดอกว้ายสามเลย นี่เจ้านี่ ดอกนี้ ได้ก็ละนี่ดอก นี่ ดอกนี้ ไม่ใหม่ จี เฮ้ยนี่เจ้า มันก็มีเรื่อยๆนะเจ้า โอ้นี่ไม่ได้แม่งกิน ฐานน้อยเจ้าแบบนี้อะไรกินล้ำนะเจ้า หนึ่งมะนี่ โอ้ยนี่ดอกใหญ่ เต็มตันได้เท่าเจ้า อีกดอกนึง ลักษณะดอยมันแพงเจ้า เป็นภูเขาเขาเดินเจ้ามาขึ้นมา ค่อยขึ้นหาเรื่อยๆมันน่าจะเหลือตาแพงอยู่นะ <laughs> น่าจะเหลือตาเปิ้ลอยู่นะเจ้า แต่วันนี้คนขึ้นดอยหลาย หาลืมขี้ซากเปิ้ล เจ๊กันละ น้องปอง เท่า โอ้ โห จะได้หลายกันเจ้าประพิษ
มาได้เลยได้หน่อยเดียว
โอ้แพงไม้ที่หลังแพงจะได้กินกันนี่ <laughs>
ป้ายังมาต่อแจ้งมืด
ไปมาแต่กี่โมง
มาตั้งแต่6 โมงเลยเตอะ
กะได้เฮ็ดไข่กันนะเจ้า
ไข่ก็ได้ที่แกนไข่ไอ้มันก็มองก้องที่แกนอย่าง
กะนี่
นี่ดอกอย่างนี้ได้ไข่แต่ได้ดอกน้อยมัน
ไป
ห้วยผายเนี่ยน้องแพง
ฮะ
ผายน่ะได้หมูโป้ง
ห้วยผายกะ
พี่นาลีโทรมา
อ๋อเฮ็ดออกห้วยผายปุ่น
ขโมงโป้งออกผู้ผายหมูซ่อนเขา
วันก่อนมันก็ออกแอะกับนี่ก็ออกเพิ่นก็มากับเนี่ยได้นะนั่นวันสองวันก่อนน่ะ
คนได้เฮ็ดขโมงโป้ง
โอ้ยมันบ่ว่างนะช่วงนั้นก็ละว่าง แต่ว่ากับเมาปูเข้า
แต่เขาไปห้วยผายได้
ไอ้กำลังขึ้นมาเนี่ยก้าตัว
นี่กำลังขึ้นมาเจ้า จะได้กินกันล่ะ <laughs> มาถ่ายคลิปได้เจ้า
โอ้
เดี๋ยวเด้อ
โอ้
ฮะ
โลเฮ็ดอยู่บนดอยเนอะบ่มีหลายแล้วแต่คนมันนัก
<laughs> ได้ไลน์กันเจ้าเหรอฮะโชว์
นี่ได้แล้วได้ต้มได้แกงละนี่นะนึ่งแล้วนี่นะ
เจ้า นั่น
ปุ่นเว้นตัวไปตั้งปุ่นอ่ะตั้งได้มั่ว
มา พี่มากี่คน
สองคนกับป้าเพิ่น
มาสองคนน่ะ
มาสองคนก็ยายเพิ่น
เจ้า
เปิ่นมาเจ้าก็เฮากันนี่เฮามาขวายไป
ไปเปีย
เพิ่นยายเพิ่นโลอยู่ปุ่น เพิ่นบายบายก่อนสู้กัน
เออ
ไปสู้ไปสู้ไปน่ะน้องแพงเป็นไทยที่
สู้
เจ็บหัวเข่าก็เจ็บ
<laughs> ตาดีดู
เจ็บหัวเข่าก็เจ็บขึ้นลงขึ้นลง
ใจใครมาหลายวันแล้วมันกาอยากเข้า
นั่นน่ะวันเฮ็ดตะมงโก้งออกหลายเข้ามา
น่ะ
มันยากเข้าอยู่ปูเข้าแล้ววันวานนี่
แต่มันก็ถึงจะออกหลายอยู่นั่นน่ะบึ้นตอนมาน่ะมันก็ถึงออกมันออกเร็วเฮ็ดน่ะ
โอ้ เนาะเนาะก็ว่านะ
เฮ็ดมันออกเร็ว
เจ้าฮะ เห็ดนาแดงนี่ดอกหนึ่งเจ้า นี่ดอกใหญ่ดีนะเจ้า เห็ดหนังปลาดุกเจ้า ว่าสังเกตบ่หันนะเนี่ย เนี่ยดู นี่ สอง กี่ดอก นี่ น่าจะใจ้ก่อเนี่ย ก่ำลังออก โอ้ อยู่ในขี้ดินทราย ในขี้หินนี่เจ้า เออ นี่ อันนี้ถ้ามาก๋างคืนนี่จะบ่หันนะ จะอี้นะเจ้า เดี๋ยวผ่อก่อนเน่อ โอ้ย มันจะมีแหมนะเจ้า นี่ มีในนี้อีก นี่ก่อน มีอีกไหม น่าจะหมดแล้วเจ้า เห็ดนาแลเจ้า ดอกนี้ โอ้ย ดอกนี้งาม โอ้ย พี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว เห็ดโคนเจ้า โคนฟานเจ้า แต่เจอต๋อนบาน บานก็เอานะเจ้า นี่ โอ้ย มีอีก มีอีก จะได้เจอตั๋วตุ่มนะเจ้าเนาะ ตั๋วตุ่มมาเห็นแน่ โอ้ย ปุ้น ปุ้นอีก ใผจะเก็บเลยเด้อ จะบ่เอากั๋นนะเจ้า เอาเลย เพราะว่ามันขาบ่ได้แล้วเจ้า ต้องลากมันอะ ตัดเลยเนาะ ขาเหนียวมาก นี่ ดอกจุ่มก็มี เสียดายเจอวันวานะเจ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้กิ๋นแล้วเห็ดโคน ตัดเลย ลากมันมาได้แล้ว ไหนนี่เจ้า ถ้าวันพูกนี่ยังเปื่อยเลยเจ้า นี่ เนี่ย นี่ยังพอกิ๋นได้ โอ้ย นี่คือเป๋นฉีกจะอี้ จูม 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 เจ้า อยู่นี่ นี่ ดอก โอ้ย นี่ดอกบาน จะต้มยำกิ๋นมันนี่มาเหมาะเจ้าพี่น้อง ยำแบบตี๋นไก่เนาะ นี่ดอกนึง ดอกน้อย เป๋นฮากไม้ตวยนะเจ้า เนี่ย โอ้ย หมู่นี่ ปอได้กิ๋นแล้วเจ้า หมู่เดียวเจ้า หมู่เดียว มาเก็บ ใส่ตะกร้าได้เลย โอ้ย มาแล้วพี่น้อง นึกว่าจะฟ้าว ก็จะเปล่าแล้ว โอ้ยหมูนี่ทำให้เกือบเต็มตะกร้าเลย นี่หมูนี่หมูเดียวแพง เกือบเต็มตะกร้าได้แกงแล้วนะเจ้าเนาะได้คาบหนึ่งละเฮ็ดโคนแพง โอ้ยแพงมาแล้วพี่น้องเลย ไป เดี๋ยวหากันต่อนะเจ้าเนาะนี่ อุ้ย มากับความมาเลี้ยว เสียดายถ้ามันเป็นตุ่มว่าถ้าจะเหมาะมากเลยอะไป เห็ดนั่นแหละเจ้า ได้อยู่แหละ สองดอกเจ้าเห็ดนั่นแหละ แมงกิน โดนแมงกัด <laughs> อย่างละครึ่ง ปลาดุกเจ้า อีกดอกนึง นี่อีกดอกนึง โอ้ย เอานี่ เห็ดนั่นแหละเจ้า แต่สมมาเป็นดอกแบบโดนแมงกัดเนอะ เนี่ย ดอกนี้เปื่อยลำปล่อยเจ้า นี่ก็เปื่อย หาไปหามาเจ้า ตอนนี้ เห็นอยู่บนดอยอยู่คนเดียว บอกว่าคนหายไปไหนหมดเจ้า บ่าวที่บ้านกับตังไหนหมดเด้อ ยังอยู่ในป่า แต่คิดว่าบ่ไกลจากถนนนะเจ้าต้องแพงหาดอยแบบติดถนนเลย หากันอีกน้อยนึง แต่คืนฝนตกนะเจ้าเนาะใบไม้ก็ยังเปียกยังชุ่มอยู่ เดี๋ยวลงฟังนี่ก่อนเนาะ คนจะหาหลายอัน เฮ็ดมันก็จะมีแบบเรือตาอยู่นะเจ้า เหลือง นี่เห็ดขมิ้นเจ้าอุ้ยดอก ขมิ้นน้อยนี่แหละกี่ลำ นั่นแหละเจ้า อุ้ยหลายดอก เก็บกองไว้นี่เจ้าเนี่ยเป็นตาไปเนี่ย เห็ดนาแหละ อันนี้จะเป็นออกสีขาวๆนะเจ้าหรือว่าห้องเห็ดกอขาวเนี่ยพี่น้องบางที่ก็จะหื้นนะเจ้าถ้าเป็นเห็ดวันนี้ แต่ที่นี่บ่หื้นนะเจ้า เจ้า เห็ดนาแลเนี่ย น้ำหม่อย เห็ดน้ำหม่อยเจ้า น้องเห็นก็ บ่สังเกตได้บ่หันนะเจ้านี่ สีดำ เห็ดทานเจ้าเห็ดทานหน่อย นะ เนี่ย ว่าบ่สังเกตบ่หันนะเจ้าเนี่ยกินลำเด้อเห็ดอะไรนะ ไปนึ่งเลย ทานน้อยทานน้อย อีกดอกนึง นี่ขาวๆนี่พี่น้อง จุ่มเลยอ่ะโอ้ยเสียดายเนาะเฮ็ดข่าเจ้าดูออกเถอะ อ้าวนี่ไปหาออกจากฟาร์มมาแล้วเจ้าเนาะไปเดี๋ยวเราก็ไปดูผลงานรวมๆกับบ่าวไทยบ้านทางออกอีกทีนะเจ้าเนาะก่อนเมื่อบ้านเจ้าเดี๋ยวมันสรุปผลงานการหาวันนี้กันนะเจ้านี่
อ้าวหมานเติบอยู่
เต็มตะกร้าดีเอาของแม่ก่อนนะเจ้านี่เกือบเต็มตะกร้าอุ้ยพี่น้องเพลงสะออนเพลงมาเจอเห็ดปวกเจ้าเนาะหมู่หนึ่ง
เห็ดปวกฟ้าเนี่ยเนาะสีแดงๆเลย
เจ้าเห็ดปวกฟานแต่ว่าบ้านหลายดอกตูมก็พอมีเห็ดดินก็พอมีนะเจ้านี่ บ่าวไทยบ้านเจ้าโอ้เกือบเต็มตะกร้าเหมือนกันตะกร้าใหญ่
พอได้อยู่ ได้หลายเติบ
เห็ดดินเห็ดละโงกเจ้านี่เพลงบ่ได้เลยเห็ดละโงกเลยนะ เอาละเจ้าน้อยได้สำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงก็ขอฝากคลิปไว้เพียงตัวอีนะจ๊ะรอพิกัดแพงอยู่ที่ป่าหลังบ้านนะเจ้าอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเจ้าวันนี้ที่หาก็ตรงกับวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 เจ้าเนาะอ่ะเดี๋ยวเขาลงจากดอยแล้วเดี๋ยวก็ บ่าวไทยบ้านก็จะไป ยามด่างต่อนะเจ้านะอ่ะคลิปนี้ขอตัวมาบ้านแล้วเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ โอ้ได้หลายเติบด้วยเนาะ
ไปไปอยู่นะเนาะ
รวมกันนี่